ในโลกขี้ก้างแห่งการต่อสู้ พวกเราจำเป็นต้องเอาชีวิตรอด Featuring GibPuri Newzkung ToriTori ในเกมทำลายมิตรภาพที่รุนแรง Stick Fight
โอ้ไม่
ปืนปืนปืน
User joined your channel.
โคตรแย่
เอ้ยเอ้ย
โอ้ไหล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 ้
เอ ย
ไฟมันไหล
เอื้อเอื้อ เอื้อ
อ่ะ โอ้โหโหดที่มา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวใครมา
กิบปุรีไง
อะไร
สีแดงเลยทีเดียว
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
กูว่าเลยอ้าว
อันนี้ทีเดียวกิบกิบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะโดนชนกันนี่คืออะไร
เราต้องรอปืนก่อน เอ้ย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 
เอาชนะเฉย
เวรกรรม กิบยิงแบบไม่มีปานี เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ตายเรียบร้อย เหลือนิ้ว
ตายยัง
น่าจะนะ สร้างเฟนโอหลี
ไปกิบกิบไปข้างหน้าไปไปอย่าไปเพิ่งล้มไปไป
เดี๋ยว
ไปไปเอ้ย โอ้
โอ้ไม่กล้าไม่ทำลายผมเลย
แอดแล้ว
ตัวอะไรโอ้นี่เจอแล้ว ความรัก
เดี๋ยว ฉันติดอะไร
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นนะ
อ้าว
เอาเจอแล้วเจอ
เพิ่งเกิดเนี่ย
เอาแล้ว Zhevass อยู่เฉยๆชนะ
แล้วเจอแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โดนวันช็อตตาย
โทริโทริ
เอา
แล้ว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 
โอ้เธออย่าต่อยกันสิไม่ดีเลยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาปิว
ตายแอะ
เอาละเอาละเอาละเอาเอ้ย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 
ไอตัวเดียวทำลายล้างเหรอ
โอ้ยนิ้วโค้งข้าโคตรเท่
เอาคิก
นี่
โอ๊ย
เอาไอ้ตาย
นี่
อ้าว ไม
เอื้อ
่
เอื้อเอื้อ
ลืมไปแล้ว
เรียบร้อยวิวเพลย์
เนียนเราเนียน
เอื้อกิบกิบยายะ
เราเนียนไว้กัน โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
จบ
เอาเฮ้ยเหมียวอีกอะเหมียวเหมียว
จบจบ จบจบ
เอ้ยโอ้ตายเลย
อ๋อ
เรียบร้อย
นอนด้วยกันข้าง Zhevass
ฮึบฮึบจบเอา
ไม่ทัน
แม่
เนียนสักหน่อย
เอาละไปรอปืนละไปรอปืนละ
ฮึบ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 โอ๊ยตายแล้ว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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไป
เรื่องลืมแนะนำตัวนะเนี่ยไม่ได้เปิดคลิปกันเลยเหรอ
วัน โทรีโทไป
โหดจริงๆเลยแต่ละคน
หลบก่อน หลบก่อน
อะไรวะเขาอุตส่าห์มาหลบทำไมรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใช่ศพเนี่ย
เจาะ
เฮ้ยเฮ้ย
สุนมีหมดปะเนี่ยหมดได้ปะกระสุนปืนหมดได้หรือเปล่าวะ
หมดมีหมดมีหมด
แย่งได้นะแย่งปืนได้นะ
ยังปืนได้ด้วยเหรอ
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเปิดคลิปก่อนเปิดคลิปก่อน
ได้ยังไงวะ
ทำไมตายกันอย่างนี้เนี่ย
ไปคลิปไปคลิปไปคลิป
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็
เดี๋
กวน
แล้วก็สีเขียวที่โท
เดี๋ยวเสื้อเขียว
นี่ค่ะสีแดง
ยวก็ Newzkung ที่ตายวันนั้นสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะผม
My God
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สีเหมาะแต่กับแต่ละคนมากเลยอ่ะ
เอ้ยล่วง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 
วินเนอร์เอ้า
วันพันวันพันเอ้ยล่วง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 
โอเค
โอ้ย
เกมนี้คือเกมอะไรเนี่ย
เบื่อ
เกมมันไหลโคตรเกรียนเลย
Stick Fight นะครับ stick fight เดี๋ยว
stick แปลว่ากิ่งไม้นะผมเป็นก้านๆไอ้อย่ามาแย่งดาบผม
รู้สึกว่า
ตายตายตาย
สีเขียวทำอะไรสีเขียว
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
แผ่นต่อเนื่องต่อเนื่องรัวๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 ยเปลี่ยน
ปืนพ่อแอะ
เรียบร้อยเอ้ยเหลือ
ไม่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 ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายได้แล้ว
เอ้ยหมดโอเคดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวของผมแมวของผม
ปืนปิว
ไม่โดน
แม่
เล็งหัวไม่โดน
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
โคตรโหด
ถ้ายืนนี่มันอะไร
เกมนี้คือเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับการทำลายมิตรภาพ
ใครบอกได้ไหม
โอ้ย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 
อ่าฮะ เดี๋ยวไม่ได้ภาพ
ปีนยังไงวะ
อีเหลือง
อะไรวะ นี่อะไรวะ
เราเพิ่งรู้จักกันนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
เราเพิ่งรู้จักกันนะ
ไอ้
ทำไมคนนั้นเขา
My God
นิว
ปีนเหนียวอย่างมือเหนียวเหนียว
ไอ้นิว
ไอ้อย่าทำร้ายผมเลยลงไปข้างล่างลงไป
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
ยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้า
จะ
โอ้ยเดี๋ยวไม่
เอ้ยล่วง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 
ทำอะไรเลยเดี๋ยวคนเป็นรัวๆเดี๋ยวไม่
เดี๋ยว
กิบุรีชนะ
ยังไม่เดินเลยขึ้นไม่ขึ้นเลยเนี่ยวีหนามด้วย
ดูท่าดูท่า
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ระวังน้ำ น้ำน้ำ
โอ้ my god โอ้ย
เฮ้ยจะ โคตรเนียน
ปืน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 ไม่ทัน
ตายด้วย
มา
สวัสดีครับ
วันเราไปเก็บปืนเปล่า
เนียนไม่ว่าตาย
นี่ เอ้ยปืนหลุดปืนหลุด
โอ้ my god
เฮ้ยไม่เหนียวเหนียว
เอาลูกปืนหมด เฮ้ยเอาวันพันวันพัน
เนียน เหนียว
ตกตายยา
ใครได้ปืนใครได้ปืนโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
อ้าว
เต็มไข่เลยมีนั่นด้วยข้างบนซ้ายบนมันคืออะไร เดี๋ยว
Wrecking ball Wrecking ball
ไม่ได้กัน
แต่โดน
หัวแตก
เลย
ตูม
เดี๋ยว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 คนชนะ
เอา
คนชนะเรียบ
บอกว่าไม่ชนะวะ
ยืน
เอาแล้วก็โดนหัวโขกตาย
อะไรวะ
โอ้ยยิง
อะไร
ฟ้า
โอ้โห
เฮชา
ว้าว
Headshot แหมพูดพร้อมกันเลย
โอ้
ไอ้พูดเหมือนกันอีก
ใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใส่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะเดี๋ยวอ๋อรู้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโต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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออตาย
ยิงแม่งไปดูที่ดูทาง
ดาบดาบ
ครับ
ยาซึโอะ
จะ
ยาซึโอะ
อ๋อเธอโอ้ไม่ว่าโอ้ชินเด้
น้องเราเคยเล่นกันไม่ใช่เหรอ
มาดิ
ไอ้ยาดอก
เอาเดี๋ยวสีฟ้าแอบอยู่
แอบหลังตุ้ม
แล้วท่านี่มันโคตรแอน โคตรแอน
เอี้
โอ้ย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 
มัวกันมั่วมากเลยแต่ละคนอ๋ออย่า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนว
สุดยอด
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวโอ้ยนะ
แต่
มันเด้งเลยเลยวะ
โอ้ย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 
เฮ้ยปืนปืน
เฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะโอ้ยเจาะเจาะ
เฮ้ยอันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้เข้าหลุม
เข้าลง
อันนี้ผมรู้
เดี๋ยวจะเข้ายังไง
เข้าลง
ไม่เข้า ไม่ให้เข้า
เอาไว้ลูกผมโอ้ยหัวโดนวะเนี่ย
เอาทำไมสีเขียวไม่เป็นไร
อู้เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยตัวยิงตัวเองตายเฉย
เหลียบลบ
เรียบร้อย
หัวเต็มอุ้ยอุ้ย
เออ
เดี๋ยว พี่นิว
เดี๋ยว
พี่นิวโอ้
กิฟทำไมทำกับเราอย่างนี้
ไม่
เฮียเฮียเฮีย
อือ
อะไรเลย
แม่
เนี่ยคิดเบียดโดนทำร้ายเนี่ย
การโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สู้เขานะทุกคน เรามีปืน
เดี๋ยว
ปืนมาแล้วปืนมาแล้ว
ปืน
สามัคคีกันสามัคคีกันสามัคคีกันจัดการเขา
เดี๋ยวมีแบบนี้เลยปืนอีกกระบอกแล้ว
ลุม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 โอ้ย
ไม่ก้อนลุมเลยเหรอ
เธอสู้สู้
ปืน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 
ปืนปืน พี่นิว
อ้า my god อ้า
เอาตายตายไหน
ตายตาย
โอ้ยดูท่าดิ
ท่าเนี่ยโอ้โหสไตล์แต่คน
ทำไมมันดูทะลึ่งทะลึ่งวะ
เดับ วันพันเอ้ยบล็อก
บอกได้ปืน
ว้า
เละแน่นอนเอาพี่
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กิ๊บตายอ่ะ นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
เยอะเลยครับ
เฮือเฮือเฮือฮะเฮือ
โอ้ยโอ้ย
เฮือฮะฮู
เออหัวหอ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดี เอ้ย
บายบายครับ
เขาต่อยกัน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 โอเค
เอียเอียเอีย แต่เราไปเอาปืนใช่ไหม ไม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เฮียเฮีย ปืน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอือ
โอ้เดี๋ยว
ไปอยู่ไปไหน
น่ากลัวที่สุดโอ้เดี๋ยว
เอือ
โอ้ย
ที่ผ่านแล้วที่ผ่านแล้ว
มาอีกหนึ่งกระบอกมาอีกหนึ่งกระบอก
โอ้ยโอ้ย
อ้าวตาย
ยัง
อู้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 
ลุกไม่ขึ้นเลย
ที
อู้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 
โคตรโคตรดีเลยยิงโคตรดี
มันโหดร้ายจังเกมนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคได้แล้ว
นี่จะตายเพราะปืนตัวเอง
เล่งแมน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 
เอื้อเอื้อ
โอ้เหลือที่ยืนนิดเดียว
เอื้อ เอื้อ
อ๋อเกือบ
ดูท่าซะก่อน
แน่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  เรารู้นะว่ามันรอ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้
เดี๋ยวโอ้
ไปกัน เอาแล้วคนยิงตาย
อ้าวเธอรอด
หาย
ไปไม่ตาย
โอ้โหเธอ
อุ้ยอะไรวะ
เก็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอปืนรอปืน
พี่นิวพี่
รอปืน
ไม่ได้
นิวพี่นิวพี่นิวจับมือกันอ้าว
รอปืน จับมือกันปืนมาแล้วปืนมาแล้ว
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เก็บอย่าเพิ่ง
ไอ้ขวาล่างมันบังชื่อผมใจเลย
เดี๋ยวโอ้
แผล
อะไรเธออย่าทำร้ายกันสิ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้ตายเลย
ไม่ดีไม่ดี อ้าว ไปซะแล้ว
เออ
นิ้ว
หลบได้ หลบได้ไอ้เพิ่ง
อุ้ยนิ้วคุกเหนียวมากเลย
เอาหมด
ตายตายเอาปืนเอาดาบดาบกระดาบ
เอาเหลือมีดแล้วเหลือมีด
มีดวาดได้นะระวัง
อะไรสงคราม
เฮ้ย
เอาชนะ
ฮึบฮึบอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนอะไร
มัน
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยอุ้ยไอ้
เดี๋ยวปืนงู
ตัวอะไรตัว
งู งู
ยิงตาย
เฮ้ยจ้ะ
งู
มีงูด้วยเหรอ
อู้อู้โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง
นี่มันปืนอะไร
เอือ
โอ้โห
อื้อจ้ะ
เฮ้ยมีดาบ
อื้อจ้ะอื้อจ้ะ
เอาดาบหลุด
ดับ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 อ้าวได้
เขี่ยดาบดาบเอื้อ
โอ้ดา
เอือตาย
ดาบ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 
ดับ
เอื้อ
สงครามดาบเนี่ย
โหดร้าย
สู้เขานะเพื่อนๆเราเอาใจช่วยนะ
โอ้
ตกตายเลย
เดี๋ยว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 
ไอ้ปืนเขาไปทางฝั่งนั้นวะโชคดีจังวะ แล้วรอเลยก็ได้
โอ้ก็มาเหล็กแห่งกิ้งสไตล์
สู้เขานะเพื่อนๆ